นมจืดไม่อร่อยทำนมชมพูกินกันดีกว่าครับผม
อ่า
อันนี้เป็นไซรัปหญ้าหวานคีโตศูนย์แคลอรี่ไม่มีน้ำตาลไม่มีคาเฟอีนนะครับ
โอ้โห
เราก็ใส่ไปเลยครับผมกับนมจืดเนี่ยเพียวๆใส่แบบนี้เลยนะ นี่บีบใส่ไปเลยครับ
บีบไปเลย
ความหวานนะครับ ใส่เยอะหวานเยอะใส่น้อยหวานน้อย
อืม
หวานเท่าไหร่ก็ได้เพราะไม่มีแคลอรี่นะครับผม
อ่าหวานเจี๊ยบไปเลย
เอาเผื่อไว้กินกับน้ำหวานบ้างนะ
<laughs>
เอาเผื่อไว้กินน้ำเปล่าบ้าง
อุ้ย
อือเขย่านะครับผม
อ่าเยาเยาเยา
อ่านมชมพูก็น่ารักแบบนี้เลยนะครับ น่ารักไหมน่ากินไหม
น่ารักเออ
น่ากินไหมคะ
<laughs>
<laughs> ไม่ให้กินหรอก <laughs> หอมมาก
ไป โอ้โห เกินครึ่งขวดแล้วอะ ไม่หยุดด้วยยังไง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยจะหมดแล้ว โอ้ my god
กินกับนมแช่เย็นๆมา
อ่า
หวานหอมอร่อย เหมือนนมหน้าโรงเรียนเลยนมชมพู
อ่า
เหมือนไหมคะ เหมือนเนอะ
เหมือน
เออเห็นไหมน้องยังบอกอร่อย
เด็กไม่โกหก
ใช่ ปักตะกร้าไว้ให้นะครับมีสามสิบกว่ารสชาติให้เลือกนะครับผม
อ่าจัดไป